สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิกาเสมอภพ เลขที่6 Section 2921 วันนี้จะมาอธิบาย Mind Mapping เรื่อง New Product Development Model นะคะ วันนี้ดิฉันเลือกจะนำเสนอทฤษฎีของ Cooper ค่ะ หรือว่าทฤษฎี Stage Gate Go and No Go ค่ะ ค่ะ โดยทฤษฎีนี้นะคะ ก็จะแบ่งขั้นตอนออกเป็นหลากหลายขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นแรกคือการประมวลไอเดียดิบค่ะ นำไอเดียทุกอย่างที่เราคิดได้นะคะ มาเขียนรวบรวมกันไว้ หลังจากนั้นก็ส่งสู่กระบวนการขั้นต่อไปก็คือสกรีนกลั่นกรองไอเดียความคิดที่ได้จากไอเดียในขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากกลั่นกรองเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะส่งไปขั้น B case นะคะ ซึ่งเป็นขั้นทดลองนำไอเดียที่ได้จากการกลั่นกรองแล้วเนี่ยมาทดลอง ว่าจะมีผลทำให้ประสบความสำเร็จได้มากน้อยเพียงใดค่ะ ถ้าเกิดมีผลดีมากกว่านะคะ ก็จะส่งผลดีหรือผลเสียมากกว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ ก็จะส่งต่อไปยังขั้น development ซึ่งเป็นขั้นพัฒนาค่ะนำผลการทดลองที่ได้นะคะ มาพัฒนาต่อยอดต่อไปค่ะ เพื่อส่งเข้าไปขั้นต่อไปก็คือ testing verification หรือว่าขั้นทดสอบค่ะนำไอเดียที่ได้นะคะ จากการกลั่นกรองการทดลองแล้วก็พัฒนามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาทดสอบใช้ดูจริงค่ะ หลังจากนั้นก็ส่งไปขั้น
Pre-commercialization.
Price Analysis นะคะ ก็คือการทดลองขายค่ะ การนำผลการทดสอบนะคะ ที่ได้ทดสอบจริงๆเนี่ยมาทดลองขาย และก็ขั้นสุดท้ายก็คือขั้น full production and marketing launch นะคะ ก็คือการทดลองสู่ท้องตลาดจริง ก็คือการทำทุกอย่างเนี่ยสู่ตลาดจริงค่ะ เหมือนกับการเป็นการเปิดตลาดจริง ๆ นะคะ วันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ